กินแน่
เอา
กินแน่
เอา
ไปกินแน่ในกองของเขา
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Van play เด้อพี่น้อง วันนี้วันมากินข้าวเปียกพี่น้อง ข้าวเปียกร้านเก่า ร้านข้าวเปียกโตมากินเอ่อข้าวราดหน้ามื้อนะ ร้านนี้แซ่บที่สุดในนาปง แม่นบ่เอื้อย แซ่บกว่าหมู่ในนาปงบ่ ฮะ กินข้าวเปียกหมูกรอบ คิดอยาก หาข้าวหนึ่ง สั่งข้าวเปียกหมูกรอบน้ำตก <coughs> อาหารเรามีอาหารประมาณนี้ นี่ เออไผไกลไปไกลมาบ้านนาปงก็มาแวะได้ แซ่บสุดเป็นอ่ะ เป็นอาหารตามสั่งอิหยังก็มีเบิดเด้ออยู่นี่ แซ่บอีก บอกว่าบุญ มันบ่สมแต่นั่งเคียง ก็ยังสดได้ อากาศหนาว กินแนวร้อนๆก็มีแรง มื้อคืนพอดีสิบสองโมงมื้อคืน สิบสองโมงครึ่งประมาณนี้ นี่มาแล้ว ข้าวเปียกหมูกรอบ อืม เห็นดีอยู่บ่พี่น้อง ได้หลายหลาย ซาวห้า ซาวห้าพันกีบ สี่สิบกว่าบาทประมาณนี้ สี่สิบห้าสิบบาท อืม ประมาณ สี่สิบปลายบาท อืม ขอบใจ ใส่เผ็ดๆเป็นส่วน
เป็นอีหลานมาเห็นเลย
ผัก
ไม่ตลกมาก ต้องตลก
นาว ใส่บักนาวลงไป
ยังไม่หาเอาเว้ย
ซอส <coughs> อีหลาก็จักตื่นเลยจักบ่นี่ บ่ทันเห็นไปเวียกซ้ำ
ตื่นยังไงมันโทรมาสั่งขอพัก
เดี๋ยวนี้นี่บ่
เออ จะมาขอมาเอา ยังว่ายังว่าจังน้อยมันมา เดี๋ยวนั้นมันก็สั่งเก็บเงินนำตัวละ
มันบ่ฮู้ว่าข้อยมาเนาะ
<laughs> โทรมาสั่งก่อนนะ
มา ผู้เพิ่นอยู่ไสวะคือบ่เห็น
อย่า จะอยู่ลุมใด
งานนอนอยู่เทิงพู้น
ตัวบ่ได้มานอนเฮียนบ่
อืมยามเช้าไปเฮ็ดเวียกเด้
ไปแต่เด็กเนาะ ได้โอทีแล้วเนาะหมู่ตัวเนาะ
บ่ได้ช่วงนี้
แฮะไปเข้างานแต่เช้าเช้าบ่ได้โอที
อืม เขามาให้
ครับ
เขามาให้ กลางคืนเขาจะให้ชั่วโมงเดียว เห็นบ่เครื่องมีปัญหาบางอย่าง
เราเฮ็ดเวียกเมื่อยหาเมื่อยให้เราหยังโอทีชั่วโมงนึงจักหาย
อืม
เขาออกยกเซฟนี่ก็เอาแล้ว
แซ่บ
เขาเมื่อยไก่เขา มันคุ้มค่าเมื่อยเขา
อืม
อดหลับอดนอน คืออยู่ไทยเนาะ
สร้างสร้างน้ำรถบ่แม่นสร้างน้ำพนักงานเอง เพชรพี่น้องซื้อ
ขี่รถตายสิเนาะ โอเค
บางเทื่อโซเฟอร์จอดนอน
เพื่อเมื่อย งานเขาบ่ยากดอกรถมาหอดเขาคนลงจุมกันจุมกัน
แม่น
เฮ็ดช่อง YouTube บ่ มีผู้ติดตามหลายบ่
อืมกำลังห้าร้อย
โอ้ ห้าร้อยบ่ ช่องอิหยังเลยคือ
สอง van play ซื้อซื้อสองอัน van play
วันเพ
ถ่าย แม่น ถ่ายไปเสร็จแล้วมันก็เป็นแบบบางคลิปมันก็จะมีคนเบิ่งนะบางคลิปก็สามสี่สิบ มัน
เขาเท่าไหร่
ยังบ่ทันได้คนติดตามกำลังห้าร้อย
ต้องต้องเท่าไหร่มันจังได
พันไป พันหนึ่ง กับสี่พันชั่วโมง นี่ให้ก็ได้พันปลายชั่วโมงกับคนติดตามห้าร้อย คอยเห็นไป
เออขอ รีวิวบ่ มาดังแล้วก็มารีวิวเด้อ
บอ ถ่ายไปเอง <laughs> ถ่ายก็ดังก่อน
อ๋อ สิได้กดติดตามสิกดแชร์ให้นะ
โอ้
กดแชร์ออกไปมีผู้ติดตามอีกเฮาก็ได้ยอด
ส่วนใหญ่มีแต่คนไทยและเบิ่งส่งไทย คนไทยเนี่ยเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นนะ
บ่ได้สิมาได้มาอุดหนุนเอง
<laughs> คนละเฮาเบิ่งบ่น้อยบ่บ่หลายดอกมาแล้วมาแล้ว น้ำใต้นะบอกปุ๊บก็เห็นเลย
มันบ่ตายง่ายนี่มันยื้อ มันยากแล้ว เว้าพื้นมันปุ๊บเห็นหน้ามันปับแล้วนะ
จักโมง มันขึ้น มา สองโมง โมงเฮ็ดเวียกไง
กินแน่
เอา
แน่
เอา
ไปเนี่ย ไปกินแน่ในกองเขา ลงไปมาเถอะ
โอ้วิดีโออีหลาลงคนเบิ่งสองพันห้า
โอ้ มึงก็ดังปะนะบ่ละ จะเอาอีกเป็นหยังก่อน
เอาอันนี้นำเลยเด้อ ใส่อัน
เอาแล้ว ยังก็เอาเว้ยเนาะ กระโปงกระโปง
แซ่บ
เพราะว่ารถอ่อนนะเด้อ โต เขาสิด่าว่าได้บางว่านเนาะ
เขาบ่ได้ดอกพนักงานหลาย
มีว่านางก็แอบซื้อ
อิ่มแล้วพี่น้อง ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จะได้กับฝากกดไลค์และกดติดตามให้เด้อ บ๊ายบาย